วันนี้เด็กๆมาช่วยคุณย่าทำกับข้าว ก่อไฟเป็นป่ะ
นั่งนี่
มานั่งเก้าอี้
ย่าหนูขอใส่ได้ไหมเอาละละเอาละอืม
อ้าว ใส่แล้ว ย่าใส่ฟืนแล้ว
อันนี้ไม้ขีดไฟ
อ้าวทำไมเกี้ย
เอาละละเอาด้วย
นี่ไหม อ่า ช่วยคุณย่าทำครัว นี่เป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนลูก ฮะเดี๋ยวก่อนลูกมันนี่เจ้ะ
บ๊ายบาย
ว้าย ฟันควันเข้าตา ควันเข้าตาแสบแสบตา
ตา
อ๋อ นี่นี่
แสงแล้วก็มีควันออก
อ่า ออกตามปล่องของไฟนะฮะ ตอนนี้ก็ฟืนเสร็จละ เดี๋ยวเมนูอะไรพี่กันจะทำอะไร
ไม่บอกว่ามันคือ
ไม่บอก ต้องช่วยกันนะ ต้องช่วยกันนะ จะกินก็ต้องช่วยนะ
มันเป็น เมนูพิเศษ
เออ
ที่มันมีชีสอยู่ข้างในด้วย
เอามันมีชีสอยู่
ด้านบนมีควันด้วยอ่ะเหมือนไฟไหม้
แล้วน้องรักมันนั่งทำไมตรงนี้ลูก
มันเหมือนไฟไหม้มีควัน
มันไม่นั่งกับย่านะ
คุณแม่คะมันมีควันอยู่ข้างบนเหมือนไฟไหม้เลยอ่ะ
ใกล้มาได้เนอกควันเนาะ
เออควันมันก็ออกไปข้างบน
ใกล้หยามาได้มันควันน่ะ
นี่ทำกับข้าว เดียว คนนี้นั่งรอกินอย่างเดียว ไม่ช่วยอะไรเลย ช่วยนั่งดู โอเค ว้า ควัน ควันเข้าตา อยู่ น้องไม่อยู่ใกล้ มันยังไงนะ ควันมันแสบตาเลยใช่ไหม โอ้ น้องเลยมานั่งอยู่ห่างๆเลย โอ้ โอ้ย
ตาเลยเนาะ
เอา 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 โอ้โห จะมานั่งใกล้กันขนาดนี้เลย โอ้ ดู เอา หาพี่กันนั่ง หาพี่กันนั่งเฝ้าตรงนู้น กันนั่งเฝ้าละ พี่กันช่วยย่า หั่นอะไรนะ ไส้กรอกเหรอคะ มาช่วย ช่วยย่าแกะ ช่วยย่าแกะถุงพลาสติกมันออก อ๋อ
เดี๋ยวออกไปพื้นที่
หนึ่งเลยอ่ะด้วยจ้า
อ๋อ น้องรักก็อยากช่วยคุณย่า ตั้งหม้อละ ตั้งหม้อแล้วใส่อะไรต่อ อ่า ดูดูกัน กัน อ่า คุณย่าจะใส่น้ำมันแล้วไปไปดูไปดูไม่มีควันแล้ว ย่าเทน้ำมันใส่ แล้ว
มันเยอะมากอ่ะ
อ่า ต้องใส่เยอะเวลาทอดต้องใช้เยอะค่ะลูก
หนูได้
อ๋อ อันนั้นคีบไม่ได้ อันนั้นไม่คีบฟืน คีบถ่านมันดำ ต้องใช้มือ
พี่พาแบบ
ใช่
นี่
เอออ้าวเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็รอน้ำมันให้มันร้อนเราก็จะใส่ไส้กรอก
ไอ้เอาแคกแคกแคก
แล้วไข่ยังไม่ได้ทอดแต่คนเล็กเตรียมจานใส่กับข้าวละ
จะ จะเอา
งุยหิวมากแล้ว ยา ถือจานไว้รอเลยน้ำมันยังไม่ร้อน
กินจานไปก่อนเลยถ้าอยากกินไส้กรอก
<laughs>
กินจานไปก่อนเล้ย
โอ <laughs> งำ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 
น้องบอกว่าจานช็อกโกแลต
ว้าย
รอแป๊บนึง
<laughs> อ้าวเอาเป็นหมวกเสร็จแล้ว ยังไงล่ะสงสัยหิวจัดเลย โอ้เอาแล้วอายะคุณย่าเตรียมแล้วคุณย่าเตรียมแล้ว เอาช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำยังไง โอ้ยอันนี้ตัวปวดหรือตัวช่วยเนี่ยแม่ครัวหัวป่านี่อ่ะไปดูซิทำยังไงบ้าง อ้าวพี่กันถือ อ้าวแล้วพี่กันจะทอดละ ร้อนยังน้ำมันร้อนยัง ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อ่า
โอ้มันเลอะ เฮ้ย
ไปเลยอ่ะพี่กันนำต่อ คุณย่าสอน ค่อยๆใส่ นี่ เป็นแม่ค้าได้แล้วเนี่ย โอ้ยทำฝึกอะ
ถ้าไม่เจียวได้
อ๋อทอดไข่เจียวได้ละอ่าฝึกแล้วฝึกทำกับข้าวเองได้นะ แต่ก่อฟืนเองได้ไหมเด็กอะ ไม่ได้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้เนาะ
เดี๋ยวไฟติดมือ
เออเออทำไมเราต้องใช้ฟืนอะทำไมเราไม่ใช้แก๊สเพราะอะไร
ไม่รู้
ประหยัด แก๊สแพงเรามีมีสวนมีไม้ก็ก่อแบบนี้ประหยัดกว่าใช่ไหม นี่
ดูซีร้อยป่า
แพงแก๊สแพง อ่า
ว้าชีสทะลักออกมาแล้วอะไส้กรอก
โอ้ยมีชีสเหรอ น้องรัก ถือจานไว้รอเลยไหน โอ้ อยู่ห่างมากกลัวชีสแตกใส่เหรอคะ กลัวกลัวชีสแตกใส่หัวเปาะเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ ใกล้สุกยังไม่กัน
แล้ว
อ่าเตรียมจานเตรียมจานไปอ่าเตรียมจานไป
ไส้กรอกหนังมันหนังมันแตกเลยอะ
อ่าไปไปดูไปดูจะเสร็จละจะเสร็จละ
อืม ฮะ
อ่าต้องตักใส่
เดี๋ยวหนูเอา <coughs>
อ่าเก่งมากเลยว้าวว้าวว้าว โอ้ อ่าเอาวางให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะให้มันสะเด็ดน้ำมันอ่าน้องรัก รักเอาจานไปเตรียมให้กันนะ
เวลาใส่น้ำมันใส่เบาๆเองลูกถ้าโยนใส่น้ำมันมันจะเด็น โอ้ย
<laughs> เอาจานไปเร็ว
เอ้าเดี๋ยวตัวหนึ่งเมานั่งยากก็
ไม่เอาหนูจะขึ้นไป
<laughs> ทำไมไม่เทใส่เลยลูก
ไม่เอา
หนังมันเริ่มแตกแล้วไม่ได้หนังไม่
เร็ว ต้องจัดให้มันสวยๆเลย
จะได้มีคนกินไง ถ้า
อ๋อ
มันไม่สวยคนก็ไม่กินสิ
เออมันมันก็ชาหน่อยอะข้างในจะสุกแล้วไหนย่าจะต้องใช้ไปตักแล้ว
พูดได้นี้เหรอ
ว้าวอ่ะน้องรักพี่กันจัดให้สวยงามแล้วมา มารับเมนู
เดี๋ยวใส่มะเขือเทศใส่ไส้กรอก ใส่มะเขือเทศใส่ผัก
อ่ะมาดูสิมารับเร็ว ถือไหวเปล่า
ได้ก็ลูก
อ้าวโอ้
อุ้ยมันร้อน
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 ไอ้
เอออุ้ยมันร้อน
นี่ หนูก็ถือแบบนี้สิ มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
<laughs>
ไม่ร้อนหรอกถ้าถือ
แม่เอาไปเดี๋ยวให้แม่เอาไป
เดี๋ยวแม่ถือไปเดี๋ยวแม่ถือไปแล้วพี่กันจะช่วยย่าต่อใช่ไหม
ร้อน
มา
เอาให้แม่เอาไปลูก
โอเค นี่พี่การทอดเองกับคุณย่านะคะไส้กรอกชีสสำหรับเมนูกลางวันนี้นะคะ
อันนี้ไส้กรอกไหมหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวไส้กรอกไหมเหรอ
เนี่ยไส้กรอกไหม
ใช่ไหม